สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นรถหินสุพรรณครับ ผมชอบมากเลยครับคันนี้ นี่ครับผมจะมารีวิวรถของพ่อนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมก็ปิดเสียงก่อนนะครับมันไม่ได้ยินเสียงพูดของผมครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ ผมบอกว่าเรื่องคันนี้โคตรแรงครับผมไปลองมาแล้วเมื่อกี้ ดุมย่อครับ โชคน่าจะเป็นของชโยครับ โถหินสุพรรณ เย้ ลองฟังเสียงกันเลยครับ เนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมลองเบิ้ลดูนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมลองขับให้ดูครับ เดี๋ยวผมจะลองแข่งเดี๋ยวผมจะลองออกตัวแล้วก็แข่งให้ดูนะครับ แต่ผมแข่งแบบนับเวลานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ